อ่ะก็ทักทาย เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผมสำหรับใครที่ตาม สูตรลับนำโชคแล้วก็ช่องรันคนฮักหวยด้วยนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี ทั้งสองช่องก็เอ้ยดีอ่าทักทายนะเป็นแฟนตัวยงเออใครใครอยากเป็นแฟนตัวยงแฟนพันธุ์แท้ของสูตรลับนำโชคก็ตามช่องรันคนฮักหวยนะครับรอเรือมหานอากาศนอหนู รัน คนฮักหวยนะครับไม่ใช่รันพนมไพรนะอันนี้รัน <laughs> เออคนละที่นะครับนะรันคนฮักหวยนะครับฮอนฮูกนะ ฮักนะไม่ใช่รักนะครับเป็นฮอนฮูกคนฮักหวยนี่แหละ เออฝากตามในเรื่องหวยลาวพ่อพ่อแม่ทั้งหลายผู้ใดมักหวยลาวหวยฮานอย <laughs> หวยลาวนะเออไปไปตามในที่สองรันคนฮักหวยแล้วพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายนะครับผม ฝากน้ำแน่ รอเรือมหานอากาศนอหนูนะพิมพ์คำว่ารันคนฮักหวยนะเจอแน่นอนนะครับ ฝากช่องลาวนะวันนี้มีลาวด้วยก็ไปตามได้นะครับว่า ผมจะมาในนี่นี่ช่องนี้ก็แล้วกันอ่ะ ประชาสัมพันธ์เลยนะครับสำหรับ ช่อง นี่ คนฮัก หวยนะครับนี่เลยครับช่องนี้ครับ อุ้ยเกือบนะครับหวยอุ้ยอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ เนี่ย ตรงนี้นะครับก็ หน้าโปรเอ่อโปรไฟล์ก็จะเป็นรูป หน้าผมนี่แหละนะก็จะคล้ายกัน แต่ช่องสูตรลับนำโชคผมจะใส่เอฟเฟกต์ช่องตรงตามีไฟแค่นั้นเอง แต่ช่องดันคนฮักหวยไม่มีนะไม่มีไฟนี่ตรงนี้แหละครับหวยนี่แหละคนฮักหวยโอเค ตามได้นะครับใครที่ตามลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนา เออผู้ใดมักลาวเนี่ยตำลาวแสบๆเนี่ยไปเด้อลาวสุดไข่ก็แตกเลยเด้เก่าสองสองเก้า <laughs> มือนี้ให้อีหยังไปเบิ่งครับผมไปดูกันได้นะครับ ไปตามกันอ่ะทีนี้มาดูสิบบนง่ายๆนะครับสิบบนง่ายๆไม่ต้องขึ้นไลน์ไม่ต้อง ใส่ลักอีหยังไลน์นะครับผมผมใช้ตรงนี้ครับ ง่ายๆเลยเข้าติดต่อกันหลายงวดแล้วโอ้ นะครับอันนี้ดึงมาให้ดูแค่ห้างวดนะครับ ดึงมาแค่ห้างวดหลักสิบบนถ้าจะเลือกซื้อลอตเตอรี่ เอาตรงนี้เลย นะหลักสิบ สามตัวเออหลักหน่วยสามตัวบนครั้งที่หนึ่งออกอะไร ก็จับตัวนั้นเลยศูนย์นะครับ เนี่ยงวดที่ออกเก้าสี่เก้า สองสี่หกแล้วก็หกแปดศูนย์หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือศูนย์ใช่ไหม อ่าหลักสิบต่อไปสิบบนนะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สูตรนี้งวดล่าสุดผมใช้ด้วยนะ ผมถึงได้สี่หกตรงๆอ่ะเออ สามหกสี่หกอ่ะ สูตรนี้ผมใช้นะ นะงวดแล้วงวดที่แล้วผมใช้นะแต่ผมไม่ได้ลงให้นะครับผมรอดูสถานการณ์นิดนึงถ้ามันเข้าผมจะลงเนี่ยสิบบนน้องใหม่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามล่าสุดนะครับมันมาเอ้ยไม่ใช่ล่าสุดงวดถัดมานะครับออกอะไรสาม สอง สี่ นะครับเลขสองมาที่หลักสิบนะครับ สามมาร้อยไปกันต่อหลังจากที่ออกสาม สอง สี่ สามตัวมาครั้งที่หนึ่ง เก้า เก้า ห้าหลักหน่วยคืออะไรเลขห้านะครับ เดินไปเลยห้า หก เจ็ด แปดนะครับไม่ต้องบวกอะไรให้ยุ่งยากแล้วก็ตัวเลขง่ายจำง่ายนะครับสามตัวมาครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยออกอะไร ดึงไปสี่ตัวนะครับห้า หก เจ็ด แปดงวดถัดไปนะครับสามตัวบนออกแปด ห้า สองหลักสิบคือห้า สูตรนี้แถมหลักร้อยมาสองงวดแล้วนะสาม แปด นี่ เออ <laughs> เอาไปกันต่อหลังจากที่ออกแปด ห้า สองแล้วก็ห้า สอง ห้านะครับ ห้า สอง ห้าหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งคือเลขห้า อ่าหลักสิบงวดถัดไปต้องเป็นเลขห้า หก เจ็ด แปดง่ายไหมง่ายนะผมไม่ต้องไปบวกอะไรยุ่งยากเลยนะสูตรง่ายๆเนี่ยต้องเข้าดีนะ เอองวดถัดไปนะครับ สองตัวบนออกหก ห้าหลักสิบคือเลขหก หก นะครับ หลักร้อยแถมมาอีกแล้วแปด หก ห้า แปด ห้า สองนี่ เออนี่หลักร้อยผมมาดีนะจากสูตรนี้ ไปกันต่อหลังจากนั้นหลังจากที่ออกแปด หก ห้าแล้วก็สามตัวมาครั้งที่หนึ่งคือหก ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สองหลักสิบงวดถัดไปจะต้องเป็นเลข สอง สาม สี่ ห้า สี่ตัวนี้เท่านั้นนะครับ อ้าวงวดถัดไปนะครับสองตัวบนออกไปที่อะไร สาม ห้า หก ห้า หกหลักสิบเลขห้า หลักร้อยมีไหมมีครับสาม เห็นไหมอันนี้แปด เห็นไหมอันนี้แปดอันนี้สาม เออ มาทั้งร้อยทั้งโอ้โห สิบอ่ะไปกันต่อหลังจากที่ออกห้า หกเนี่ยหลักสิบผมเข้าต่อเนื่องนะ สามตัวบนครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับหางวดล่าสุด นะครับ นี่อันนี้งวดจะถึงงวดล่าสุดแล้วนะหลักสิบจะต้องเป็นเลขนี้หนึ่ง สาม หนึ่งหลักหน่วยก็เลขหนึ่งใช่ไหมหลักสิบบนจะต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่งวดล่าสุดผมใช้สูตรนี้ประกอบในการตัดสินใจ แล้วผมได้สี่ หกชุดเน้นด้วย นะครับล่าสุดนะครับสองตัวบนผมออกไปที่หก สี่ หกนะครับ เพราะฉะนั้น หลักสี่เลขสี่ผมมาลวดนี้หลักร้อยผมไม่มานะครับ หลักร้อยผมไม่มาเออถ้าเพิ่มอีกสอง สองตำแหน่งเป็นหกครบเลยนะ มีหลักร้อยด้วยนะ <laughs> เออนี่ไม่มีนะรอบนี้ก็คือ ไม่มีหลักร้อยหลังจากที่เขาแถมมา เอองวดก่อนนั้นนั้นมีไหม งวดที่ออกสาม เก้า สองอุ้ยร้อยด้วย งวดออกสอง สี่ หก อ่าออกทั้งสี่ทั้งหก งวดที่ออกสาม สอง สี่ สาม สอง สี่ อ๋อสาม สอง สี่ มันได้แค่เลขสองกับสามเออส่วนมากมันจะเข้านะ นะผมไล่ขึ้นไปนะผมไล่ขึ้นไปเอ่อตั้งแต่แรกๆที่เข้านะ งวดที่ออกเอ่อสามเก้าสองอ่ะก่อนนั้นนั้นก็คือ สามตัวบนครั้งที่หนึ่งคือสามสี่เก้ามันได้เก้าศูนย์หนึ่งสองมันมาทั้งเก้าทั้งสอง แล้วก็ นี่งวดนี้ ก่อนนั้นนั้นมัน อ่าสามเก้าสองตรงนี้ใช่ไหม สามตัวหมดครั้งที่หนึ่งคือสองสี่สามหลักสิบคือสามสี่ห้าหก มันได้สี่กับหก นะครับ สี่กับหกมาสองตัวเลยไม่มีหลัก ร้อยแต่มันมีหลักสิบหน่วยมาส่วนมากมาสองตัวนะสูตรนี้ เออเนี่ยมาสองตัวสาม อันนี้แปดสิบบนเนี่ยเนี่ย อันนี้สามห้าเห็นไหม อันนี้สี่เนี่ยไม่มาแต่งวดนี้ลองดูว่ามันจะมาไหม หลังจากที่ออกศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หกหลักสิบจะต้องเป็นเลขนี้ครับสามตัวบนครั้งที่หนึ่งคือเจ็ด สี่ ศูนย์ เลขศูนย์ครับคือหลักสิบบนงวดถัดไป ตัวแรก หนึ่ง สอง สามมันจะมาสองตัวได้ไหม นะมีงวดนี้แต่ก่อนหน้านี้สองตัวนะคือผมไล่ขึ้นไปจากที่มันเข้ามานะ เอองวดที่ออกสามเก้าสองนั้นสองตัวนะสองตัวแล้วก็สองสี่หกเนี่ยงวดนี้ก็สองตัว คือสี่กับหก อ่ะงวดนี้ อะไรสองกับสาม งวดนี้ห้ากับแปด งวดนี้หกกับแปด งวดนี้ห้ากับสาม งวดนี้สี่ตัวเดียวแต่งวดนี้ลุ้นหรือเปล่า ลุ้นหรือเปล่า <laughs> เออก็ต้องรอดูนะงวดนี้ผม ผมทำขึ้นมานี่ผมก็เพิ่งจะสังเกตเหมือนกันนะว่ามันมาสองสองหลัก เออจริงผมทำบางที ทำไว้แล้วผมก็ไม่ได้สังเกตมาก สิบบนหนึ่งตุลาคมเนี่ย ผมทำ แล้วก็เพิ่งสังเกตตอนที่ผมทำนี่แหละ นะครับก็จะเป็น เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสามนะครับอุ้ยเขียนไม่สวย น่าจะเอานี่ อ่ะสี่ตัวนี้ครับ สี่ตัวนี้ สิบบนหนึ่งตุลาคม มันจะมาสองตัวได้ไหม ถ้าหนึ่งมาศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่งได้ไหมหรืออาจจะเป็นสองคู่สาม สามคู่หนึ่ง ศูนย์คู่สอง ศูนย์คู่สามประมาณนี้นะ เอออันนี้ผม เดาๆเอาแต่ทีนี้มาดูชุดสองตัวบน ผมขอเอาลง อ่ะมาดูชุดสองตัวบน สองตัวบน อ่ะเก็บใบนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่เห็นไหมพอเห็นอยู่เนาะศูนย์ หนึ่ง สอง สามยังพอได้อ่ะ มาดูสองตัวบนผม ติดดับสิบหน่วยบน เลขอะไร ติดดับสิบหน่วยเลขหนึ่งตัดทิ้งเลยไม่มีหนึ่ง ตัดวงจรเลยตัดหนึ่งออกแล้วนะเหลือศูนย์ เหลือสองเหลือสาม สามตัวนะรอบนี้ นะนี่ ดับ ผมฆ่าทิ้งเลยหนึ่งไม่มีใครชอบหนึ่งผมตัดออกแล้วนะ มันจะเหลือศูนย์ สามตัวนะ ศูนย์ เหลือสอง เหลือสามสำหรับหลักสิบนะเวลาเลือกซื้อลอตเตอรี่นะก็เน้นสามตัวนี้เป็นหลักนะครับ ศูนย์ สอง สามนะครับหนึ่งไม่มาสิบหน่วยครับ ถ้าดับเอาอยู่ศูนย์อ่าหนึ่งไม่มา ศูนย์ สอง สามมาครับรอบนี้ นี่ศูนย์ สอง สาม ทีนี้มาดู มาดู ศูนย์อะไร ศูนย์ สองถึงศูนย์ เจ็ด นะครับก็คือสายนี้ สายนี้เลย ศูนย์ สองถึงศูนย์ เจ็ด หนึ่งผมตัดออกไปแล้วก็เหลือสอง สายนี้ เหลือสาม สอง สายนี้ <coughs> นะหลักสิบก็มาได้แค่นี้นะครับ สายศูนย์สายสองสายสาม มีไหม ฝั่งนี้ไม่ได้นะมันก็จะได้สายนี้ครับ นี่ ศูนย์ อืม สายบนนี่ครับ สายบนนะครับ รอบนี้มันตกที่สายบนนะครับ สายบน อ่ะเลิกนะนี่สายบนนี้ ตัดนี้ออก นะครับ นี่ หลักสิบ เนี่ย ชนหลักสิบนะศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ดนะครับมันก็จะอยู่สายนี้ นะอันนี้ผมให้ เป็นไกด์นะครับนะเดี๋ยวบทสรุปค่อยว่ากันอีกที นะมันจะอยู่ที่เด่น นะ เด่นโซนนี้ครับ เด่นโซนนี้ นะเด่นบน ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด อันนี้คือชุดเด่นนะครับ อ่าชุดนี้ ผมให้เป็นตัวกันตัวรองไปก็แล้วกันนะครับ ส่วนชุดเด่นบนก็จะอยู่ที่ สายนี้ผมเลือกสายบนนี่แหละ ตรงชุดนี้ครับศูนย์ มีศูนย์มีสองมีสามครับ นะชนสิบ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ตัดหนึ่งออก นะครับก็เหลือศูนย์เหลือสองเหลือสามนะชนหลักสิบ นะถ้าสูตรสองตัวบนผมมานะก็จะเป็นศูนย์มา สองมาสามมานี่สายนี้นะครับ นี่ศูนย์ สอง สาม สายนี้ อ่า สองก็สายนี้ อันนี้ให้เป็นไกด์แล้วนะทีนี้เวลาผมจับผมก็ยึดจากตรงนี้ด้วยนะครับผมจะยึดจากตรงนี้เป็นหลักก็แล้วกัน สำหรับชุดสองตัวบนนะครับแต่จะเน้นอะไรค่อยว่ากันนะครับ ฝากไว้เป็นการบ้านก็แล้วกัน คิดว่าศูนย์ สอง สามน่าจะมาที่หลักสิบนะครับ ส่วนหลักหน่วยเป็นตัวไหนค่อยว่ากันนะ วันนี้ผมให้ศูนย์ สอง สามเน้น ศูนย์ สอง สามจากสูตรนี้ครับมันจะมาครบสองตัวได้ไหมสามตัวสองตัวได้ไหมมันมันมาสองตัวบ่อย สูตรนี้นะเนี่ยสามตัวเนี่ย มีงวดนี้ไม่มานอกนั้นมาห้าสามหกแปด ห้าแปดสองสาม นะครับสูตรสิบบนเน้นเน้น เน้นสิบบนที่ศูนย์ สอง สาม สามตัวนี้ครับ เน้นสิบบนงวดนี้ ผมให้ศูนย์ ผมให้สองผมให้สามครับสามตัวครับ อ่ะรอหลักหน่วยก็แล้วกันนะครับผมจะเน้นอะไร เนาะก็ฝากไว้ พิจารณาครับนี่ เส้นนี้ครับสามเส้นเนี้ย ยึดไว้เลยครับสามเส้นนี้แน่นอนครับ อ่าโอเคนะ